ได้อยู่นะใส่ชุดเรียนอะ
พอใส่ชุดนักเรียนปั๊บเกเรเลย ไม่ต้องพูดถึงนะครับผลการเรียนอันนี้มีเป็นเรื่องที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนเราโดดลงจากชั้นสามลงไปเลยไม่ต้องลงบันได
เนี่ย โดดจริงเหรอ
โดดจริงเรียกว่าอาจารย์นี่ต้องเอาไปประชุมหารือว่าจะว่าจะช่วยเหลือยังไง
จะเอายังไงกับไอเด็กคนนี้ดีเหรอ
ยังไงดิ
ก่อนจะดูคลิปอย่าลืมให้กำลังใจพอสด้วยการกดใส่สครับแค่กด subscribe แค่ถูกแล้วและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะครับแต่ว่าพอดขอละไว้ก็ได้ สวัสดีครับผมสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งกับอดีตเคยแรงนะครับรายการที่จะพาทุกคนไปย้อนวัยสมัยวัยเรียนนะครับผมแขกรับเชิญวันนี้ก็เป็นพี่ชายที่ผมสนิทมากๆนะฮะเป็นศิลปินซึ่งตอนนี้บอกว่าดังมากๆเพลงเขาดังอยู่แล้วแหละถ้าเป็นสายอินดี้ต้องรู้จักเขานะครับผมอ่ะขอต้อนรับเด็กชายจันเทนหน่อยเร็วเด็กชายจันเทนอ่ะจันเทน
อ้าว
ได้อยู่นะใส่ชุดเรียนอะ
พอใส่ชุดนักเรียนปั๊บเกเรเลย เกเรทันทีเลยรู้สึกห้าวเลย
ไม่ เพราะใส่ใส่ชุดเข้ามาปุ๊บดูทรงไม่ใช่น่าจะเป็นเด็กเรียนเลยอะ
เกเรเลย
อันแนะนำตัวเลย
อ่าผมเด็กชายชาตรีนะครับลาบุญเรืองนะครับชื่อเทน
โรงเรียนอะไรครับ
เตรียมอุดมศึกษาครับไม่น่าเชื่อ
เฮ้ยเด็กเตรียมเด็กเตรียมโหเด็กเรียนแน่ๆเลยอะเตรียมอุดมอะ
ก็โดยส่วนใหญ่ก็เพื่อนจะเป็นเด็กเรียนกันครับ
อ่ะแล้วเราอะ
เราไม่ใช่ครับคนระดับเราเราจะไปเรียนเหมือนคนอื่นเขาได้ไง
โอ้โห
เราเราต้องฉีก
อ้าวแสดงว่าตอนแรกว่าจะถามว่าเป็นนักเรียนประเภทไหนนี่รู้เลยดิ
โอ้โหประเภทที่ห้องเรียนไม่ค่อยเจอ
คือเราหาไม่เจอห้องเรียนหรือไง
อย่าไปตามอย่าไปตามเราที่ห้องเรียนนะไม่มี
เออ
ก็ผมส่วนใหญ่ก็อยู่ลิโดครับอยู่ร้านเกมนะ
อยากรู้อย่างแรกเลยผลการเรียนเป็นยังไง
ไม่ต้อง
พูดขนาดเนี้ย
ไม่ต้องพูดถึงนะครับผลการเรียนเรียกว่าขับเคี่ยวกันอย่างหนักดีกว่าครับเพราะว่าหนีบวยตลอด
คือเราไม่ชอบเรียนเหรอหรือว่าไง
ชอบเรียนจริงๆชอบเรียนแต่ว่าพอเรามาเรียนเตรียมเนี่ยเรารู้สึกว่าเราไปเจออะไรที่มีแต่คนเก่งเต็มไปหมดเพื่อนก็เก่งไอ้นี่ก็เก่งคณิตเก่งโอ้โหเก่งชนิดที่ว่าแม่งเต็มร้อยก็คือได้ร้อยอ่ะ
จริงเหรอเราก็เลยไม่อยากเหมือนคนอื่นเงี้ยเหรอ
เรา เราสู้มันไม่ได้ เออเราจะไปเอาอะไรไปสู้มันนะ
ไม่ก็นึกว่าแบบว่าเออแบบคนอื่นเขาเก่งแล้วเราก็แบบเออกูไม่ต้องเก่งก็ได้เดี๋ยวจะเหมือนคนอื่น
สมสมสมมติสมมติเราว่าถ้ามีใครสักคนได้เกรดเฉลี่ยสัก สามจุดห้า สามจุดหกเนี่ยดีใจมากนะกลับบ้านไปนี่คือพ่อแม่ฉลองแต่เตรียมมัน สี่จุดศูนย์ ทุกคนจริงไอ้
จริงเหรอ
สามจุดห้า สามจุดหก นี่คือโง่แล้วนะผมนี่ติดลบเลยสองกว่า
เฮ้ยสองกว่านี่ก็ถือไม่แย่นะแต่สำหรับในโรงเรียนเตรียมไง
เตรียมนี่แย่เลย
สองนี่ถือว่าแย่แล้วเหรอ
แย่มาก
สมัยผมเรียนผมหนึ่งเอง
เรียกว่าเรียกว่าวิกฤต เรียกว่าอาจารย์นี่ต้องเอาไปประชุมหารือว่าจะว่าจะช่วยเหลือยังไง
จะเอายังไงกับไอเด็กคนนี้ดีเหรอ
ยังไงดิ
ไม่แล้วเราเรียนเตรียมมันเรียนสายอะไรอะ
สายวิทย์ด้วย
เด็กสายวิทย์เหรอ
สายวิทย์ใช่วิทย์ญี่ปุ่น
วิทย์ญี่ปุ่นเหรอเป็นยังไงวะวิทย์ญี่ปุ่น
อ่าวิทย์ญี่ปุ่น ก็เหมือนกับเตรียม
ก็เป็นสายวิทย์แล้วก็เรียนญี่ปุ่นด้วยอย่างเงี้ยเหรอ
เตรียมเตรียมเขาจะมีเยอะนะฮะมันมันจะเหมือนกับเมื่อก่อนถ้าถ้าจำไม่ผิดประวัติโรงเรียนคือมันเป็นโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาคือเตรียมที่จะเข้ามหาลัยใช่ไหม
อ่า
ก็เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีวิศวะอ่ามีวิศวะวิทย์สาธารณสุขสาธารณสุขก็เป็นพวกสายหมอพวกวิทย์สถาปัตย์วิทย์เกษตรวิทย์ดนตรีก็มีอ่าวิทย์ญี่ปุ่นวิทย์ฝรั่งเศสวิทย์เยอรมันอะไรเงี้ยมันจะเป็นประมาณนั้น
อ่า อ๋อ
คือเหมือนเตรียมเพื่อเข้ามหาลัยแต่ตอน
แล้วทำไมไปเรียนวิทย์ญี่ปุ่นน่ะเราชอบเหรอ
โอ้ตอนนั้นผมดูหนังญี่ปุ่นเยอะ
อ๋อ
ศึกศึกษาจากภาพยนตร์แล้วก็รู้สึกชื่นชอบแล้ว
ขอชื่อเรื่องได้ไหมแนวไหนหนังญี่ปุ่นอะ
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่จะจำนักนักแสดง เราจำนักแสดงเป็นหลักเลยว่าชื่อเรื่องอะไร
เอ็นเอ็กซ์เจ็ดแปดเก้าอะไรอย่างเงี้ย ชื่อเรื่อง
ก็ดูเหมือนกันนะเนี่ยเราเนี่ย
อ๋ออ๋อก็ดูไม่ค่อยจบหรอกเอมิฟูคาดะอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เรียกว่าไอดอล
ไอดอลของหลายๆคน
สายแว่นสาวแว่นสาวแว่น เท่ากับว่าเราก็ชอบภาษาญี่ปุ่นอันนี้เราเรามีวิชาที่เราไม่ชอบปะวิชาที่เราเกลียดอะ
โอ้ไม่ชอบสักอันเรียน
ไม่ชอบเลยเหรอ
ไม่ชอบเลยไม่ชอบเลยจริงๆคือการเรียนหนังสือคือชอบแต่ว่าหลักๆก็ไม่ชอบสักวิชาอยากให้มันมีวิชาเกมวิชาอะไรเงี้ยที่มันแบบตามที่เราถนัด
วิชาสไตล์เราที่เราชอบ
อ่าเมื่อก่อนก็จะเล่น Counter Strike มั่งเล่นยูริเล่นเล่นอะไรเงี้ยสู้กันเพื่อนสมัยสมัยก่อนมันยังไม่มีเกมออนไลน์ไม่มี อาร์ โอ วี ก็ก็จะเป็นว่าแลนแล้วก็สู้กันสู้กันในร้านน่ะ
อ่าเขา อ่าเคาน์เตอร์
แบ่งฝั่งกันใช่
นัดกันในร้านแบ่งฝั่งอ๋อ
เล่นกันสักพักก็ลุกขึ้นมาต่อยเบ้าตาแล้ว
โมโห
โมโห
โมโหเหรอ
โอ้ เก่งกันจังวะ
จริงจัง เดือดเดือดเดือดอันนี้สายเกมเมอร์นี่หว่าพอพูดถึงเรื่องเรียนนี่ตอบไม่ได้เลยพอพูดเรื่องเกมนี่ได้รู้ทุกเรื่องเลยนะนี่ติดเกมแค่ไหนเนี่ย
โอ้โหเรียกว่าติดถึงขนาดที่อันนี้มีเป็นเรื่องที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนนะ
ได้ครับ
ผมก็จะมีกลุ่มเพื่อนในห้องที่ติดเกมกันหมดเลยมีครั้งหนึ่งจำได้ว่าไปเรียนพิเศษวิชาเคมีเป็นเคมีของอาจารย์ท่านหนึ่งที่เขาดังมากทุกคนต้องเรียนสายวิทย์แล้วเวลาที่เลิกเรียนพิเศษเนี่ยทุกห้องทุกคลาสเนี่ยมันจะลงบันไดเดียวกันเล็กๆปรากฏว่าโอ้โหคนแน่นนะลงไปไม่ทันคิดว่าไปเล่นเกมไม่ทันแน่เพื่อนก็เลยบอกว่าเฮ้ยเราโดดลงจากชั้นสามลงไปเลยไม่ต้องลงบันได
เออ โดดจริงเหรอ
โดดจริง แล้วก็คือมันเป็นชั้นสามใช่ป่ะแล้วเหมือนชั้นสองเขาจะมีหลังคาผ้าใบของร้านขายกับข้าวคุมอยู่เพื่อนก็คิดว่าโดดลงไปตรงเนี้ย step หนึ่งแล้วเราค่อยโดดลงไปอีก step หนึ่ง ปรากฏว่าแม่งทะลุแม่งทะลุ
จริงเหรอ
ทะลุเลยทะลุตึ๊บลงไปชั้นล่างแล้วเพื่อนอู้เชื่อไหมว่าเป็นข่าวเด็กเตรียมอุดมเครียดเรียนพิเศษสอบเป็นทานกระโดดตึกฆ่าตัวตาย จริงๆตอนนี้จริงความจริงคือรีบไปเล่นเกม
จริงเหรอ
จริงจริง
แล้วแล้วตอนเพื่อนโดดลงไปเราทำไงอ่ะ
เราตกตกใจนะแล้วตกใจแล้วก็แต่เราคิดว่าเขาจะเจ็บคงต้องไปส่งโรงพยาบาลปรากฏว่าเขาก็ลุกขึ้นมาแล้วก็วิ่งไปร้านเกมต่อ
แล้ว
ก็คือเสียเสียสละคือไปจองเกมให้เพื่อน
ก็คือไอ้คนที่กระโดดลงไปเจ็บน่ะจองเครื่องอยู่
จองเครื่องอยู่
โอ้โห
สุดยอด
อยากรู้ว่าตอนอยู่ในรั้วโรงเรียนเนี่ยเราเป็นคนแบบไหน
คนแบบไหน
กิจกรรมที่เราทำอ่ะในโรงเรียนอ่ะรู้ว่าไม่เข้าเรียนอยู่แล้ว
อาจารย์ เชื่อไหมว่ามันมีถึงขนาดว่าบางครั้งที่เรามาเรียนเช้าตรงเวลาพวกเพื่อนผู้หญิงนี่เขาปรบมือเลยนะเขาบอกเขาดีใจได้ได้เห็นเรานั่งโต๊ะที่เรานั่งทันทีแบบจริงๆเพื่อนน้ำตาไหลโอ้อยากจะกอดเลยเพื่อนจริงๆสายตลอดแล้วก็ช่วงนั้นมาเรียนกรุงเทพเนี่ยมีญาติก็คือมาจากต่างจังหวัดแล้วญาติอยู่ที่ดอนเมืองใช่ป่ะคือป่าพ่อก็เลยเอาไปฝากไว้ที่วัดปทุมไปอยู่หลวงพ่อซึ่งมันใกล้โรงเรียน
เออ ก็คือไปสายตลอดเหรอ อ่า จริงเหรอ
ใกล้ชนิดที่ว่า
ไปอยู่กับหลวงพ่อ
เดินไปเรียนได้อะ แล้วแล้วเวลาอาจารย์ถามว่าลูกทำไมมาสายเราก็บอกว่าบ้านผมอยู่บางบอนนะอาจารย์บ้านผมอยู่บางบอนนะอาจารย์
ชอบอ่ะ แต่จริงๆอยู่ข้าง
ใกล้
โอ้โห
วัดปทุมนี่ใกล้
เออแล้วแล้วอยู่ในห้องเรียนอ่ะสมมติเขาเขาสอนกันอ่ะส่วนใหญ่เราไม่เข้าเรียนเลยป่ะหรือว่า
ก็ก็จะเข้าวิชาที่เราชอบ
อ่าเข้าไปแล้วเรียนไหม
อ่า ก็ส่วนใหญ่เพื่อนมันก็หลับนะมันไม่ค่อยเรียนเพราะว่าเมื่อคืนเล่นเกมดึกแต่ก็หลับ
อ๋อเล่นเกม อ๋อหวยเคาน์เตอร์
ส่วนใหญ่เด็กเตรียมหลับกันทุกคนยกเว้นผู้หญิง
จริงเหรอ
จริงๆไม่เวลาอาจารย์ถามว่าผมอ่านหนังสือดึกครับอาจารย์
จริงเหรอ แล้วเรามีแบบกิจกรรมแบบหลังห้องอะไรอย่างงี้ไหม
หลังห้องโอ้ส่วนใหญ่นอกห้องเลยไปนอกเรียนเล่นเกมนี่แหละ
อ๋อ
หลังห้องไม่มี
คือไม่มีกิจกรรมหลังห้องแบบเออสมัยเด็กๆก็ไม่ไม่ดีนะฮะน้องๆหนูๆนะฮะ
แต่สมัยนี้ไม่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 น่าไม่น่ามีแล้วแบบ
ใช่ไหมสมัยสมัยก่อนอย่างรุ่นผมมันจะเป็นแบบอาจจะมีเล่นเล่นไพ่เล่นการพนันอะไรโรงเรียนอะไรอย่างงี้
อ่ามีบ้างอันนี้ก็มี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 แต่ว่าคือคือสมัยนี้ต้องยอมรับว่าเด็กยุคนี้เขาจะไม่เหมือนยุคอย่างของผมเนี่ยเป็นยุค
เอ อเออ
สองพัน นะ วาย ทู เค ใช่ป่ะเทคโนโลยีก็ยังไม่ดีขนาดนี้เดี๋ยวนี้คือไม่มาไลน์หาผู้ปกครองแล้ว
อ่า
อย่างเมื่อก่อนต้องส่งจดหมายกว่าจดหมายจะถึงบ้านเนี่ยบางทีเราดักรอแล้วแล้วพอเจอผู้ปกครองเราก็จ้างวินมอไซค์มาเป็นผู้ปกครองอีก
ดักรอเลยนะ
มันก็เป็นกันทั้งอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็เลย
เคยประจำเลย
จ้างวินมอเตอร์ไซค์เป็นคุณพ่ออย่างเงี้ยเหรอ
เป็นผู้ปกครองมั่งเอาพี่ชายที่เป็นญาติแต่งตัวมาเป็นผู้ปกครองมั่งอะไรเงี้ย เราเป็นแนวนี้แต่ว่าสมัยนี้ก็ผู้ปกครองก็จะมีไลน์โรงเรียนแล้วมันมันไม่ได้ละนี้เดี๋ยวนี้เด็กก็จะค่อนข้างต้องมีวินัย
โซเชียลมันเร็วไง แล้วนี่เห็นบอกว่ามีแบบว่ามีแบบแต่งเพลงแกล้งเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยด้วยเหรอ
ไอ้แกล้งเพื่อนอะไรเป็นตั้งแต่เด็กแล้ว
ก็คือแกล้งเพื่อนอยู่แล้ว
ใช่แกล้งเพื่อนแล้วก็เขาเรียกว่าไงอ่ะเหมือนเมื่อก่อนเด็กเวลามันใครไปขี้เนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่นะ
เฮ้ยใช่ไม่งั้น
ผมไม่เข้าใจว่าไอการไปขี้เนี่ยทำไมมันจะต้องต้องรู้กันทั้งโรงเรียนอ่ะไอไอไอพอดไปขี้ฮะไอพอดไปขี้ไปแล้วแห่กันไปห้องน้ำ
โอ้ไปลงไปแอบดู
เป็นอะไรก่อน
จริง
จริงๆมันก็เลยเหมือนกับโรคจิตเหมือนกันนะก็ใครขี้ก็คือแต่งเพลงเลย
จริงเหรอ
แต่งเพลงเลยไอ้นี่ไปขี้ก็เนื้อทำนองมาเลย
จริงเหรอ
ประมาณนั้นประมาณนั้น เราก็จะเป็นประเภทนี้ใครไปขี้ใครขี้แตกอะไรก็เขียนมันก็เหมือนกับเป็น skill หนึ่งที่บางทีเราไม่รู้ตัวนะว่าการที่เราไปแต่งเพลงล้อเพื่อนเนี่ย
อ่า
มันทำให้เรามี skill การเป็นนักเขียนเพลง
พี่เริ่มมาจากการเขียนเพลงเรื่องขี้มา
ใช่
ก็คือแต่งเพลงเวลาเพื่อนไปขี้เนี่ยมันก็แบบทำให้เราฝึกมาโดยไม่รู้ตัวถูกปะ
ใช่ไม่รู้ตัวไม่รู้ตัว แล้วการเขียนเพลงที่มันเป็นการเขียนเพลงแกล้งล้อเลียนเพื่อนเนี่ยมันยากนะเพราะมันต้องเอาคำที่โดยปกติคนก็ไม่ค่อยใช้กันเนี่ยมาเรียบเรียงขี้ไม่ล้างตูดไม่ล้างก้นอะไรเงี้ยมันจะต้องเรียบเรียงให้มันคล้องจอง
อ่ะ อ๋อ
อ่ามันเป็นมันเป็น skill ที่ผมว่าเฮ้ยโอ้โหกูทำได้ไงวะตอนนั้น
อ๋อในโรงเรียนมีอย่างนี้ด้วยวะ
ใช่
โรงเรียนผมไม่เห็นมีเลย
ไอ้นี่แนวเขียนห้องน้ำเดี๋ยวเรา
ถ้าของผมอะเวลาเวลาเพื่อนไปขี้อะไรอย่างเงี้ยผมไม่มีแต่งเพลงหรอกกูไปรุ่นผมมันโทรศัพท์มือถือมันถ่ายรูปได้แล้วไง
อ่ามันมีเลยไงในเมื่อก่อนไม่มี
อย่างของผมเนี่ยเวลาผมไปขี้อะต้องแอบเว้ยคือถ้าปวดขี้ผมต้องแบบ
ต้องนิ่งต้องนิ่งถ้ามันไม่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เดี๋ยวกู กูไปเอาของแป๊บ เดินเนียนไปขี้ปุ๊บแม่ง
ว่าแต่แต่หลังๆนี่ถ้าไอ้พวกเด็กห้าห้าหรืออย่าเรียนแบบนะมันจะพูดว่าเฮ้ยเดี๋ยวกูไปสูบบุหรี่แป๊บเน่ดูเท่เลย
เออ
ต่างเลยพี่
ไปขี้
นี่
ใช่แม่งไม่น่าใช่เรื่องที่ต้องมาใช้ชีวิตลำบาก
ใช่
มากจริง
แบบตอนตอนสมัยเรียนเราเป็นเราเป็นคนไม่ได้ฟังเพลงตลาดปะ
ใช่ใช่ใช่สมัยจำได้ว่าช่วงนั้นผมมาอินกับ Fat Radio
อ่า
เป็นคลื่นวิทยุคลื่นหนึ่งที่เขาจะเปิดเพลงนอกกระแสช่วงนั้นแล้วก็เราได้ได้ฟังเพลงที่แบบ เพลงวะเจ๋งอะมันเมื่อก่อนยกตัวอย่างพวกสยามซีเครตเซอร์วิสพวกพีโอซีเปียพวกแรกๆก็ช่วงนั้นซีรีฟูอย่างเขายังเป็นแบบอัลบั้มแรกๆโอ้โหแบบแม่เพลงบิ๊กแอสยังอยู่ใต้ดินนั้นแล้วเราฟังแล้วเรารู้สึกว่าเนี่ยคือแนวที่เราฟัง
อืม แนวที่เราชอบ
ใช่แล้วมันจะแยก character เราจากเพื่อนเลยนะมันก็จะมีกลุ่มไอ้พวกที่ฟังแบบนี้เหมือนกันเมื่อก่อนมันจะมีเขาเรียกว่า เอ็ม ดี อะ เอ็ม ดี มันเหมือนเป็นที่ฟังเพลงแล้วเสียบแผ่นดิสเข้าไป
อ๋อแผ่นแผ่นสี่เหลี่ยมๆอ่า
อ่าเล็กๆเราก็จะมาละไอ้พวกที่คอเพลงด้วยกันครับมาหลังห้องก็แรกเฮ้ยมึงฟังยังเพลงนี้อะไรเงี้ยก็ไปรอฟัง Fat Radio เลิกเรียนก็เปิดฟังอะไรเงี้ยจะได้อิทธิพลจากเพลงนอกกระแสมา
ทำไมเราถึงชอบแนวเนี้ยพี่มันต่างไหมมันต่างยังไงกับพวกเพลงตลาดอะด้วยเนื้อเพลงเหรอหรือว่า
ต่างนะต่างช่วง มันมันเหมือนกับมันเป็นยุคหนึ่งที่เราฟังอะไรที่มันป๊อปมากมันจะเป็นยุคเราโตกับยุค เก้าสิบ ที่เป็นต้องเต้นด้วยใช่ป่ะมันจะไม่ใช่วงล็อกมันจะเป็นเหมือนว่าเป็นมาสองคนมาเต้นเป็นบอยแบนด์เกิร์ลกรุ๊ปเป็นอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ อ่า
มันจะไม่ใช่แนวแบบว่าเฮ้ยโอ้โหมาขึงขังมาเป็นชาวล็อกหน้าหน่อยสักเต็มตัวอะไรเงี้ยนี่หรออย่างเมื่อก่อนก็ต้องหล่อต้องดู
อ่า
ลิปออย
ดีแต่งตัวชุดทองทองเงินเงินอะไรก็ไม่รู้ใช่ป่ะแล้ว
อ่า อ่าแต่เราไม่ใช่แนวนั้น
เราแต่งชุดอย่างนั้นไปเดินสยามก็อายเขานะมันมันไม่ใช่กางเกงรัดเป้าอย่างเงี้ยเราชอบแบบแต่งแบบธรรมดาที่มัน
ไม่ใช่แนวเราไง
street อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเอออย่างเงี้ยใช่มันเป็นไลฟ์สไตล์ด้วยการแต่งตัวของศิลปินเงี้ยเราก็เลยไปทางนั้น
อ๋อไม่ใช่แค่เรื่องเพลงอย่างเดียวเรื่องเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ของของศิลปินด้วยการแต่งตัวนู่นนี่นั่นทั้งหมด
ใช่ เป็นไลฟ์สไตล์ด้วยใช่ใช่ ใช่
เราได้อิทธิพลมาจากนักดนตรีแนวนั้นแบบนั้นอ๋อ
ใช่ใช่
เข้าใจแล้ว สมัยวัยเรียนเรามีเรื่องอะไรที่แบบว่าฝังใจไหม
โอ้เยอะนะเยอะเยอะเยอะ ถ้าเป็นเรื่องการเรียนนะครับเราคิดว่าเอ๊ะทำไมเราถึงมีวิธีคิดที่แบบทำไมไม่ตั้งใจเรียนมากกว่านี้สักนิดอะไรเงี้ยเออจริงๆเราก็ไปได้เหมือนเพื่อนแหละแต่ว่าเราจะมีความคิดแปลกประหลาดแล้วจะต่อต้านอะไรที่มันเหมือนชาวบ้านเขาเราจะฉีกแต่ว่าโอเคอาจจะทำให้เราเป็น
อ๋อ
character แบบนี้แล้วเราทำเพลงในแนวของเราแต่ว่ากับเรื่องเรียนมันไม่ควรเอาไปทำอย่างนั้นไงเรื่องเรียนมันควรจะต้องต้อง
อ๋อ
อยู่ในกรอบ
ต้องอยู่ในกรอบหน่อยมันจะไปฉีกมันไม่ได้ใช่ไหมครับเราก็คิดว่าเออทำไมเรานิดนึงเป็นเด็กที่มันดีขึ้นอีกสักหน่อยนึงก็น่าจะดีกว่านี้
อ่า แต่ส่วนใหญ่เด็กที่เป็นอย่างนี้มันจะเป็นเป็นเพราะเพื่อนก็มีนะหรือว่าของเราเป็นเพราะว่าตัวเราเองด้วย
ของเราเป็นแล้วก็เราพาเพื่อนเป็นด้วยพาเพื่อนเป็นด้วยบางที
อ๋ออันนี้คือตัวนำ
เป็นตัวหนัก พาเพื่อนบางทีก็ไปบอกอาจารย์ว่าเวลาแข่งกีฬาเราจะเป็นเหมือนกับหัวหน้าชมรมฟุตบอลใช่ป่ะเราก็จะไปบอกอาจารย์แล้วว่าขออนุญาตนะครับนี้ผมพาเพื่อนไปซ้อมบอลจริงๆไม่ได้ซ้อมไปนั่งกระเลวกระลาดกันอะไรกันก็ไม่รู้
อ่า นั่งเฉย
เดี๋ยวคือในโรงเรียนมันจะมีบอลลีกบอลอะไรเงี้ยก็โม้ไปเรื่อยมันจะไปซ้อมนั่นซ้อมนี่อะไรเงี้ยซ้อมบ่อยจนอาจารย์หลังๆอาจารย์รู้แล้วว่ามึงไม่ได้ซ้อม <laughs> มึงไม่ต้องมาพูด
ๆออกไปเฉยๆจริงออกไป
อาจารย์ถึงขนาดว่าไอ้ชาคลีเนี่ยกูจะดูอยากเห็นมันสอบตกติดศูนย์อะไรเนี่ยห้ามช่วยมันเด็ดขาดนะเวลาสอบถ้าใครช่วยมันแล้วมันสอบผ่านนะเดี๋ยวมีปัญหาแน่ ปรากฏเพื่อนก็ช่วยช่วยก็ผ่านมาที่อาจารย์แบบกำหมัดอ่ะ เราก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเราไม่เป็นเด็กที่มันดีกว่านี้สักนิดสงสารอาจารย์เขาเขาอุตส่าห์ตั้งใจมาสอนอะไรเงี้ยแล้วเขาอยากให้เราได้ดีด้วยนะเขาไม่ได้แบบทำเพื่อแบบแกล้งเราเขาอยากให้เรามาเรียนเขาอยากจะสอนจริงๆให้ให้เราตอบได้คะแนนเยอะๆอะไรเงี้ย
ให้มันตั้งใจเรียนนี้อ่ะ อื
มันก็เลยเป็นอะไรที่ฝังใจว่าเออแต่หลายๆท่านก็เกษียณไปหมดแล้วครับยุคนั้น
ม อืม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 
ใช่
เอ้ยพี่แล้วอย่างนี้ช่วงมปลายอย่างเงี้ยช่วงที่เราเริ่มเล่นดนตรีอ่ะเราไปถึงแค่ไหนอะพี่ตอนมปลายอะ
แค่ไหน ตอนนั้นจริงๆมันไม่ใช่วงที่เป็นเป็นกิจจลักษณะมันเป็นออกแนวว่าเพื่อนนัดกันไปไปเล่นมากกว่าไปเล่นเพื่อสนองนี้ตัวเองไอ้วันนี้เดี๋ยวเราแกะเพลงนี้มาร้องกันนะอะไรอย่างเงี้ย
เราทำวงยังตอนมปลายอะ จริงจัง ก็เหมือนไปเล่นสนุกมากกว่าแต่ว่ายังยังไม่ได้ถึงขนาดแบบเฮ้ยกูจะฟอร์มวงเว้ยมึงมาเป็นมือเบสอะไรอย่างงี้
อ่าสนุกไปเล่นสนุก ใช่ ใช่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 แต่แต่แต่คือคิดคิดไปบ้างแล้วแต่เราคิดว่าตอนนั้นเวลาสถานการณ์มันยังไม่เอื้อ
เราติดเล่นอยู่ด้วยป่ะตอนนั้นอะ
เรามีเราติดเล่นแล้วก็มีเกมที่ต้องเล่นอีกหลายเกม มันมันมันไม่มีเวลาจริง
<laughs>
ไม่มีเวลาเล่น แสดงว่าตอนตอนนั้นอ่ะชอบเกมมากกว่าดนตรีด้วยซ้ำ
จะพูดว่าชอบเกมมากกว่าก็ไม่ได้เพราะว่าเอาเอาตรงคือเราต้องเราไปไปกับเพื่อนเพื่อนมันเล่นเกมหมดเรามาเล่นดนตรีคนเดียวมันเล่นไม่ได้
อ่า
ใช่เพื่อนมันไปแม่งเกมทุกคนเลยเราจะมาดนตรีเล่นกับใครใช่ไหม
อ่าอ่าอ่า อ่า
แล้วก็ถ้าเขาเกมก็เกมไปก่อนถ้าเขามาดนตรีก็ค่อยมาดนตรีมา
ถ้าว่าตอนนั้นมันยังไม่ได้มีเป้าหมายจริงจังไงถูกไหมว่าแบบเฮ้ยเราจะเล่นดนตรีนะอะไรเราแค่เหมือนแบบเพื่อนไปเล่นเกมอะไปด้วย
ใช่ใช่ยังไม่มี ยังไม่มี ไปด้วย
ถ้าอย่างนั้นตอนนั้นไม่จริงจังแล้วเรามาเริ่มจริงจังตอนไหนอะ
จริงจังก็
อย่าบอกจริงจังจำแก่นนะ
อืมกำลังจะพูดเลย
ไปแย่งเขาดิ
ว่า
<laughs>
ตายแล้ว
เรามาจริงจังตอนไหนดีกว่าเล่นดนตรีอะ
ตอนนั้นน่าจะเข้าปีหนึ่งเรียนปีหนึ่ง
อ๋อก็แป๊บเดียวเองนี่
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
ที่ไหนพี่
ตอนนั้นผมเรียนวิศวะที่เกษตรศาสตร์อ่าเกษตร้ศาสตร์แต่ว่าเพื่อนก็จะแยกกันหลายมหาลัยนะบางคนอยู่จุฬาใช่ไหมส่วนใหญ่อยู่จุฬากันวิศวะก็จะมีที่เกษตรมีลาดกระบังบ้างธรรมศาสตร์อะไรเงี้ยแต่ว่าพอไปอยู่ที่เกษตรเหมือนกับมันมีเพื่อนที่เป็นนักเรียนเตรียมด้วยกันมาเรียนด้วยกันหลายคนเราก็แต่ว่าเป็นพวกที่เรียกว่าฝีมือทางดนตรีนี่เข้าขั้นเข้าขั้น
โอ
คือแบบว่า
<laughs> จริงเหรอเข้ากัน
เรียกว่าวิกฤตแต่ว่าใจใจกล้าหน้าด้านใจรัก
ใจรักชอบอ่ะ
มีมีประกวดอะไรเอาหมดเน้นแต่งตัวไม่เน้นฝีมือ เอา เอาหมดตอนนั้นผมจำได้ว่าผมเล่นกลอง
<laughs> ว่าเป็นมือกลองเหรอ
เป็นมือกลองคือคุยฟอร์มวงกับเพื่อนเพื่อนเรียนมีเรียนห้องเดียวกันบ้างห้องอื่นบ้างเอามารวมมันมีรายการรายการหนึ่งชื่อ Nescafe Music Challenge อ่าเป็นประกวดใหญ่เลยนะงานนี้งานระดับประเทศกันแล้วคิดดูว่าในรั้วมหาลัยเนี่ยใครที่เล่นดนตรีได้หมายความว่า skill เขาฝึกมาตั้งแต่ตั้งแต่เด็กนะแล้วพอมาอยู่มหาลัยคือเขาซ้อมมาดีเรานี่มั่วแล้วเขาเห็นทรงไอ้โหทรงวงนี้แม่งได้แน่อะไรเงี้ยแต่งตัวกันดูโอเค
อืม
จำได้แม่นเลยว่าขึ้นขึ้นขึ้นไปเล่นวันนั้นสองเพลงจบออกมากีตาร์ไม่มีด้วยไปยืมวงอื่นแล้วกีตาร์ตัวหนึ่งตั้งสายอีกแบบตัวหนึ่ง drop สายไม่ได้ตั้งด้วยไปเล่นเล่นไปคนละทางเลย
จริง จริงเหรอ
อย่างนั้นเลยพิธีกรบอกว่าจงลงไปนะครับกับความชิบโอ้โหวงนี้ทำกันบ้างไหมครับทำกันบ้างไหมครับบุ้งนี้ ก็ไม่อายด้วยนะรู้สึกเท่เลยซ้ำแบบ
เพลงเดียวเหรอครับ
สองเพลงนั้นสองเพลงเพลงง่ายด้วยแบบเพลงแบบฤดูร้อนมาดอกง่ายๆเลยคอร์ดมีไม่กี่คอร์ดขนาดง่ายขนาดยังพินาศได้
ขอ
แบบ โอ้โห
ไม่รู้สึกอะไร
ทำ รู้สึกมันก็ไปต่อก็ต้องเริ่มมาคิดใหม่แล้วก็คุยกับเพื่อนแบบซีเรียสแล้วเฮ้ยพวกมึงจะเอาไงมึงต้องจริงจังนะถ้าจะไปต่ออะไรเงี้ยมึงจะมาเล่นกันป้องป้องแป้งแป้งอย่างนี้ไม่ได้จนกระทั่งก็ระหกระเหินก็ผมก็เกเรอีกแล้วไปเรียนวิทย์วะก็ไม่ตั้งใจเรียนอีกแล้ว
ไม่ได้จะเรียนอีกแล้ว
ไม่ตั้งใจเรียนอีกแล้วก็ไปในทางดนตรีซะเยอะไปเล่นกีฬามั่งดนตรีมั่งเยอะก็เกรดเรารู้ว่าเกรดมันแย่ด้วย
เออ
เราก็ คงไม่น่าจะรอดก็เหมือนกับอินดี้ละไปเชียงใหม่
หึ
ไปมอเรียนมอเชียงใหม่เลยเรารู้สึกว่าเชียงใหม่เนี่ยมันสร้างนักดนตรีเยอะนะในหัวคิดเรานะแล้วมันมีทั้งวง อี ดี ซี วงฮัมวงอะไรที่เราชอบไอ้ที่เชียงใหม่แหละเป็นที่ที่กูจะต้องสร้างวงดนตรีให้ได้
เฉิดฉาย
ใช่คิดอย่างนั้นเลยก็ขอแม่ว่าขอแม่ซื้อเบสตัวหนึ่งว่าจะตั้งใจเรียนแล้วก็เดี๋ยวจะไปตั้งวงดนตรีนู่น
เล่นเบสเหรอ
จากมือกลอง
แต่ตอนนั้นมาลองเบส
ทำไมไปเบส
เบียดเบียดไปแล้วเพราะว่ามีคนเก่งกว่าเราไง
อ่า
แล้วเราคงไปไม่รอดไปเบสก็ขอแม่ซื้อเบสมาก็เบสก็เริ่มจากเบสไปกีตาร์จนสุดท้ายคือเราชอบไปสั่งนักร้องเฮ้ยมึงร้องอย่างนี้ดิร้องอย่างนี้จนเขารำคาญแล้วแบบมึงไปร้องเองเลย
อ๋อ
มันเรียกไอ้กอบอมึงไปร้องเองเลย มาสั่งกูอยู่ได้
กอบบอกด้วยวะ อ๋อก็เลยอ๋อเริ่มเริ่มทำวง Musketeers จริงจังตอนอยู่เชียงใหม่แล้วทำยังไงถึงมารวมวงได้อะ
เชียงใหม่ ก็เหมือนเดิมก็จะ step เดิมๆก็จะเจอเพื่อนเล่นเกมมั่งเตะบอลอะไร <laughs> คล้ายๆเดิมไลฟ์สไตล์เราคล้ายๆเดิมใช่ไหมมันก็เรามีเบสที่ห้องมันตอนนั้นอยู่หอในใช่ป่ะมีเบสที่ห้องแล้วก็ห้องผมเนี่ยจะเป็นเหมือนศูนย์รวมเลยเพื่อนทุกคนต้องเข้าออกเข้าออกเข้าออกเนี่ยจนกระทั่งมันก็จะมีเพื่อนๆบางคนที่เขาเห็นมีเบสวางอยู่แล้ว roommate ผมก็เป็นสมาชิกในวงเหมือนกันมีกีตาร์แล้วก็อีกกีตาร์นี่มีเบสงั้นเราขาดกลองขาดอะไรเพื่อนก็บอกเฮ้ยกูเล่นดนตรีได้นะเพราะเห็นมึงมีเบสอ่ะมึงเล่นอะไรวะกูร้องกูกีตาร์กูคีย์บอร์ดกูกลองอะไรเงี้ยก็มามัดรวมกันมัดมัดรวมอ่ะก็เริ่มมาจากตรงนั้นแล้วส่วนใหญ่เพื่อนที่ที่คณะผมส่วนใหญ่จะเป็นเด็กมาจากกรุงเทพเหมือนกันโรงเรียนนู้นโรงเรียนนี้มันมันคุยภาษาเดียวกันเนี่ยเราก็
อ๋อ
ฟังแฟตมั้วะแล้วก็เฮ้ยกูเด็กแฟตเว้ยอะไรเงี้ย
อ่ามันก็เหมือนมันเป็นศูนย์รวมคนที่ไลฟ์สไตล์เหมือนกันน่ะ
ประมาณนั้น ใช่ ใช่ใช่เพราะอย่างเด็กเชียงใหม่เขาจะไม่เข้าใจแฟตคืออะไรใช่ป่ะ
อ่า
เราก็จะคุยแม่งแฟต มีพวกเพื่อนเด็กจบอัสสัมจบอะไรมามาเจอที่นั่นก็มารวมวงหลายวงนะไม่ไม่ได้ว่าเป็นเซตนี้แต่แรกก็เปลี่ยนเข้าเปลี่ยนออกเปลี่ยนเข้าเปลี่ยนออกจนกระทั่งมา
อ๋อ ลองผิดลองถูกอ่ะ
ลองผิดลองถูกจนกระทั่งมาลงตัวที่เป็น
อืม
Musketeers เซตนี้แหละเป็นเพื่อนกัน
ทุกวันนี้ปะทุกวันนี้อยู่ปะ
ใช่ทุกวันนี้ทุกวันนี้
อยากถามเรื่องความฝันของจันเทนบ้างดีกว่าคือตอนเนี้ยเรียกได้ว่าพี่ก็ประสบความสำเร็จประสบความสำเร็จแล้วอยากรู้ความฝันในอนาคตดีกว่าแบบว่าเราอยากจะทำอะไรต่อมีไหม
มีมีมีนะคือหลังๆเนี่ยด้วยความที่เราเรียนกฎหมายนะเราก็จะอินกับอะไรที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับบ้านเมืองความฝันอย่างหนึ่งจริงๆก็ก็อยากทำงานกฎหมายนี่แหละเรามองว่าดนตรีเป็นงานอดิเรกด้วยซ้ำเมื่อก่อน
อ่า
พอมันมาถึงขนาดนี้มันกลายเป็นว่าเฮ้ยมันคืออาชีพหลักมันคืองานหลักของเราแล้วก็เออมันมันก็ไปได้ดีในในแบบของมันทำให้คนได้รู้จักเรามีแฟนคลับมีอะไรเงี้ยแต่สิ่งหนึ่งที่ที่ผมสนใจตอนนี้ก็คือเราสนใจเรื่องบ้านเมืองเราอยากทำงานการเมืองบ้างอ่า
อ่า
อยากลองคือตอนนี้เราทำธุรกิจด้วยพี่ก็มีร้านอาหารใช่ป่ะมีหลายสาขา
อ่าอ่า Kiew Kai Ka เออ
อ่ เขียวไข่กาไปกินกันได้ก็คือเรามีธุรกิจของเราเรามีวงดนตรีที่เราสำหรับเราเราไม่รู้ว่าคนอื่นมองยังไงแต่สำหรับเรามองว่าเฮ้ยเราประสบความสำเร็จมากเกินมันมากเกินที่เราคาดหวังไว้มากแล้วมันที่ที่เหลือมันเป็นโบนัสแล้วตอนนี้เราอยากจะเปลี่ยนไปอีก
เฮ้ยประสบความสำเร็จ อ๋อ
part หนึ่งที่
ทำอย่างอื่นบ้าง
ทำอย่างอื่นบ้างอยากจะช่วยเหลือสังคมมากขึ้นอยากจะทำอะไรที่มันสร้างประโยชน์ให้กับคนส่วนใหญ่เอาเอาวิธีคิดเอาสิ่งที่เรามองโลกเอาประสบการณ์ที่เราผ่านมาทั้งชีวิตเนี่ยมันอาจจะช่วยอะไรได้บ้าง
อ๋อ อ
เพราะอืย่างตอนเรียนเองก็นอกจากกิจกรรมที่เป็นเรื่องกีฬากับเรื่องดนตรีก็จะไปพวกงานจิตอาสาเยอะอาจจะตอนสึนามิเราก็ได้มีโอกาสไปช่วยผู้ประสบภัยเขาไปเป็นอาสาสมัครไปอะไรเงี้ยคือจะชอบอะไรแบบนี้
ม อ๋อ อ๋อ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  อ่า
ใช่เพราะฉะนั้นอะไรที่มันเป็นเรื่องใหญ่ที่มันมันสามารถเปลี่ยนแปลงสังคมได้บ้างอาจจะเริ่มจากเล็กๆก่อนอะไรเงี้ยก็อยากจะไปทำแนวนั้นมากกว่า
อืมอืม อ๋อ เอางี้ดีกว่าอยากรู้แบบว่าถ้าย้อนกลับไปในอดีตสมัยที่เราเกเรเกเรอยากบอกอะไรกับตัวเองบ้าง
คืออย่าบอกงี้ด้วยความที่มันยุคนั้นเราเกเรแต่ว่ามันมีหลายอย่างที่เราทำได้นะคือเราเล่นทั้งฟุตบอลเล่นเกมเล่นอะไรเงี้ยถ้าเป็นยุคนี้อยากกลับไปบอกตัวเองคือมึงเอาสักอย่างเอาสักอย่างเอาให้สุด
เหมือนเป็ดใช่ไหมสมัยก่อน
อ่ามันเยอะไปแล้วก็เราเอาให้สุดถ้าเล่นเกมอยู่ก็ไประดับโลกเพราะเดี๋ยวนี้โอ้โหประสบความสำเร็จร่ำรวย
โอ้โหไประดับโลกเลยนะ
รีวิวใช่มันไอพวกรีวิวเกมเคยเห็นไอเกมเมอร์ที่มันจะรีวิวมันรวยนะพวกนี้เป็นเป็นบล็อกเกอร์อะไรใช่ไหมหรือแม้กระทั่งฟุตบอลเองแล้วก็ตั้งใจเป็นเล่นอาชีพไปเลยติดทีมชาติอะไรเอาให้สุดก็คือการเรียนเพื่อที่จะเรียนอะไรกว้างๆแล้วก็ไปทำที่ไม่รู้ที่เราไม่รู้ถนัดหรือเปล่าก็ลองนั่นลองนี่มันต้องมุ่งเป้าไปละเดี๋ยวนี้มันเป็นอะไรที่เฉพาะมากๆ
ใช่ใช่ใช่ เออ
ใช่เด็กสังเกตดูพ่อแม่สมัยเนี้ยจะสอนลูกว่าเก่งกีฬาก็เรียนบอลยาวไปเลยเรียนเทนนิสก็เทนนิสไปดนตรีก็ดนตรีไปเขาจะไปทางนั้นมากกว่า
อืม ก็เรียกได้ว่าถ้าเด็กชอบอะไรก็ไปทำในสิ่งที่เขาชอบแล้วเขาจะ
ไปไปให้สุดใช่เขาชอบ
รีบหาตัวเองให้เจอ
ใช่รีบหาตัวเองเจอใช่
หาตัวเองให้เจอ ชอบอะไรก็ทำไปให้สุดอืมโอเคแล้วช่วงนี้ทำอะไรบ้างร้านอาหารเขียวไข่กากี่สาขาแล้วเนี่ย
แต่ตอนนี้ไม่มีมีสามครับมีที่
นานิวาส
อ่าสี่แล้ว
สี่อ้าวนี่ร้านตัวเองปะเนี่ย
ลืมลืม มีสี่มีสี่
กรุงเทพก็เป็นที่นานิวาส
ไม่มีนั่นว่าลาซานแล้วก็มีที่เชียงใหม่สองที่มีมีที่วันนิมาแล้วก็จริงใจมาร์เก็ตแล้วเร็วนี้อาจจะมีเพิ่มอีกหนึ่งในเมืองแต่ว่าดูดูแผนอยู่ว่าจะยังไง
อ๋อ แล้วเพลงช่วงนี้ทำได้ทำใหม่บ้างไหมช่วงนี้
เพลงทำครับเร็วๆนี้ก็กำลังมีเพลงประกอบหนัง
อ่า
อ่าประกอบซีรีส์ก็มี featuring กับศิลปินผู้หญิงแล้วคราวนี้อ่าผู้หญิง
อ่าอ่าสิเป็น
รอติดตามรอติดตาม
ได้ครับมีอะไรอีกไหม
มีหมดแล้วหมดแล้วพอพอพอ
<laughs>
พอดีกว่า
เออช่วงช่วงนี้แบบอัปเดตมีช่องทางฝากช่องทางอะไรไหมติดตาม
ได้ได้ ก็ติดตามเราก็ได้ที่ Musketeer Band ของ Instagram นะครับ Musketeer Band แล้วก็ที่ Facebook เหมือนกัน Musketeer Band เติม S ด้วย
อ่า
แล้วก็มี TikTok ด้วย Musketeer Musketeer Official TikTok
อ่าโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวไปขึ้นให้ข้างล่างอ่า
ตามกันได้ อ่า
<laughs> โอเคครับวันนี้โอ้โหพี่เทนขอบคุณมากนะครับผมวันนี้สนุกมากๆเออได้รู้
ยินดีครับยินดีครับโอ้ พวกกันทั้งนั้น
ชอบนะเวลาคุยกับศิลปินอะไรเงี้ยเวลาเขาตอบแล้วเขามีความคิดแบบเหมือนนักแต่งเพลงอ่ะความคิดเขาจะแบบต่างจากกูซะเหลือเกินอะไรเงี้ย กูอยากเป็นศิลปินบ้างว่ะช่างมันเลยเนาะเดี๋ยวไปเป็นศิลปินเลยเป็นเองดีแล้วเหรอ
ไม่ได้นี่นะ
<laughs> โอเคพี่เทนขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับผม
ครับยินดีครับพอครับ เจอกันครับ
เอาละครับก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะหรือว่าจะคอมเมนต์มาข้างล่างก็ได้นะครับว่าอยากให้พอดพาเพื่อนคนไหนมารายการอดีตเคยแรงนะฮะถ้าติดต่อแล้วเขามาผมก็จะพามานะฮะแต่ถ้าเขาไม่มาก็ช่วยคอมเมนต์เยอะๆหรือว่าคอมเมนต์ไปหาเขาเลยก็ได้นะฮะว่ามารายการพี่พอดเถอะมารายการพี่พอดเถอะนะครับผมเขาจะได้มานะครับผม ก็อย่าลืมกด subscribe ที่ช่องของพอร์ชด้วยนะครับ ช่อง Porsche Saran Channel นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ จะไม่พลาดคลิปสำคัญนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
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 เฉียบครับ